สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำไอศครีม สามรสสุดเลิฟ สไตล์ไทยแลนด์บ้านเรากันค่ะ เริ่มด้วยแป้งข้าวโพด ลงในหม้อสำหรับการต้ม
ตามด้วยน้ำเปล่า เกลือป่นนิดหน่อยค่ะ คนให้แป้งข้าวโพดละลายนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่กะทิกล่องลงไป หรือจะเป็นกะทิพาสเจอไรส์ก็จะดี อันนี้ใส่สามกล่อง ประมาณเกือบแปดร้อยมิลลิลิตร จากนั้นตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ อันนี้เป็นน้ำตาลทรายไม่ขัดสีนะคะ เราใช้สูตรหวานน้อย ถ้าเพื่อนๆชอบหวานก็เพิ่มปริมาณน้ำตาลทรายได้ค่ะ หลังจากนั้นก็คนให้น้ำตาลทรายละลายนะคะ แล้วเราก็จะไปนำไปตั้งไฟ ระหว่างตั้งไฟก็ต้องคนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าแป้งจะสุก หลังจากไอศกรีมเดือดแล้ว ไอศกรีมก็จะเป็นหนืดๆเหนียวๆนิดๆอย่างนี้นะคะ ก็ยกขึ้นจากเตาแล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ ทีนี้เราก็จะมาปรับปรุงไอศกรีมเราให้เป็นรสชาติต่างๆนะคะ เริ่มต้นด้วยรสกาแฟ ก็นำน้ำนิดหน่อยใส่กาแฟลงไปตามแกอ่อนนี่ตามชอบใจเลยค่ะ ละลายในน้ำร้อนนะคะ จนกาแฟละลายแล้วก็ตักไอศกรีมผสมลงไปค่ะ คนให้เข้ากันแล้วก็นำไป รอกระทั่งเย็นแล้วก็นำไปแช่ในช่องฟรีซค่ะ รสเผือกเราก็ใช้วิธีนำเผือกไปนึ่งให้สุกแล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะคะ นำใส่ลงไปในโถปั่น แล้วก็ตักไอศครีมใส่ลงไปค่ะ ปั่นไอศครีมกับเผือกรวมกันให้ละเอียด จากนั้นก็เทลงกล่อง เพื่อนำไปแช่ในช่องฟรีซนะคะ สำหรับรสมะพร้าวนั้น เนื่องจากไอศครีมเป็นไอศครีมกะทิสดอยู่แล้ว ก็คิดว่าไม่น่าต้องบดนะคะ ก็นำมะพร้าวเนี่ย มะพร้าวอ่อนมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็เทไอศครีมลงไปผสมเลย คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็นำไปแช่ช่องฟรีซได้ หลังจากนำไอศครีมไปแช่เย็นค้างคืนไว้นะคะ ไอศครีมก็จะเป็นรูปร่างแข็งนะคะ กล่องแล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ บนเขียงก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็นำตักใส่ลงไปในโถปั่นเพื่อจะปั่นให้เป็นครีมค่ะ เติมนมข้นจืดนิดนึงเพื่อให้เพิ่มรสชาติและทำให้ปั่นได้ง่ายขึ้น เสร็จเรียบร้อยค่ะ ไอศกรีมก็จะออกมาเป็นครีมๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็เทกลับลงไปในพิมพ์เพื่อเอาไปแช่เย็นต่อค่ะ ขั้นตอนของการปิ้งนะคะ จะทำเป็นท็อปปิ้งถั่วแดงบด ถั่วแดงกวน ก็นำถั่วแดงเนี่ยนะคะ มาแช่น้ำค้างคืนไว้ เม็ดก็จะพองออกมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็นำไปต้ม ต้มนี่ก็ใช้ไฟต้มจนเดือดแล้วก็ใช้ไฟอ่อน เคี่ยวไปสัก หนึ่งถึงสองชั่วโมงอะค่ะ ถั่วแดงก็จะนิ่ม ลองชิมถั่วแดงดู ถ้าถั่วแดงนิ่มก็ถือว่าใช้ได้ หลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลลงไปนะคะ น้ำตาลนี่ก็ อันนี้ถั่วแดงประมาณสองขีด ก็ใส่น้ำตาลสักสี่ช้อนโต๊ะแล้วกัน สี่ถึงห้าช้อนโต๊ะแล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะชอบหวานหรือว่าไม่หวานยังไง หลังจากนั้นก็นำไปเคี่ยวกับ ไฟตั้งไฟ เคี่ยวให้ถั่วแดงอิ่มน้ำตาล นะคะ มันตั้งไฟเคี่ยวจนน้ำตาลละลาย เหตุที่ต้องใส่น้ำตาลก่อนเนี่ย เพราะว่าเวลาเอาไปบดเนี่ย ถั่วแดงก็จะบดมีน้ำกรุบกริบบดได้ง่ายกว่าถั่วแดงแห้งๆนะคะ เอาถั่วแดงที่เคี่ยวกับน้ำตาลแล้วลงไปบดในโถปั่นค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ถั่วแดงกวนที่จะมาทำเป็นท็อปปิ้ง อันนี้เราก็บดด้วยสีธรรมชาติไม่ได้ใส่ใส่สีใส่กลิ่น แล้วก็ใส่น้ำตาลน้อยคือหวานน้อยไว้ก่อนนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดี แล้วก็เอาไปแช่เย็นไว้ เดี๋ยวจะมาทำเป็นราดหน้าท็อปปิ้งค่ะ อ่า เสร็จแล้วหลังจากที่เข้าตู้เย็นได้ประมาณสองชั่วโมง แล้วก็จะได้ ไอศกรีมที่เซ็ตตัวแล้ว เนื่องจากเราไม่มี อ่า อะไรนะ ฝาช้อนไอศกรีม ช้อนตักไอศกรีม เราก็เลยใช้พิมพ์เป็น เป็นถ้วยเล็ก เป็นพิมพ์แทนนะคะ นี่เราพยายามจะเอามันออกจากถ้วย เออ ออกมาลูก นี่ค่ะ หน้าตาน่ารักสวยงามค่ะ อันนี้เป็นหน้ามะพร้าวอ่อน เพราะนั้นเราก็จะโรยหน้าด้วยมะพร้าวค่ะ นำมะพร้าวอ่อนมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วโรยหน้าอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วย ถั่วแดงกวน รับประทานกับถั่วแดงกวนค่ะ น่ารักสวยงามเห็นไหม ไม่มีใบสะระแหน่ เราจึงใช้ผักชี ใช้ใบผักชีแทน แน่ ได้เรียบร้อยไอศกรีมมะพร้าวอ่อน อ่า แล้วก็ โรยเผือกค่ะเป็นท็อปปิ้ง พี่นนท์ใจจะขาดแล้วค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมคือ ใส่ถั่วแดง
รสกาแฟค่ะ เติมถั่วแดงกวน เราจะโรยหน้าด้วยผงโกโก้นะคะ ตามสไตล์คอฟฟี่
เสร็จเรียบร้อยค่ะ ไอศกรีมสามรสสามสไตล์ มะพร้าวอ่อนถั่วแดง ไอศกรีมเผือก หน้าท็อปปิ้งเผือกถั่วแดง แล้วก็ไอศกรีมกาแฟท็อปปิ้งด้วยโกโก้ค่ะ ทั้งหมดแล้วก็จะราดหน้าด้วย นมข้นจืดอีกเที่ยวหนึ่ง
หวังว่าเพื่อนๆจะได้ไอเดียการทำไอศกรีมจากคลิปนี้นะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ